ฝากใจเอาไว้ตรงนี้ ช่วยกันดูแลให้ดี ต่อเติมความฝันที่มี กี่ปีไม่ลืม
สวัสดีครับ ผมชื่อกันครับ
ฝันที่มี
อยู่ทีมสีม่วง
ไม่ลืมไม่ลืม
ก็ เอาตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ คือวันแรกอ่ะ เพื่อนมาเยอะกว่านี้มาก แต่วันเนี้ยมันสนุกกว่าเมื่อวานอีกนะ
เคยเรียนคอยภาคเพียรให้เมื่อไทยนา
ผมแบบรู้สึกขอบคุณพี่ๆมากๆที่ทำให้เราแบบสัมผัสถึง
ท่านบิดาทรงสอนรู้ สู่ภูมิปัญญาแผ่นดิน
ความรักเนาะสายใยของเวชระเบียนที่แบบ
ดอกกันไพ
มันก็มีมา 33 กว่าปีแล้วเนาะ
มหิดล ความหา แทนความงาม
เราก็เป็นปีที่ 33
ดอกไป
เราก็อยากจะส่งต่อมันต่อไปแบบวันนี้เรารู้สึกถึงความรักแบบเต็มอิ่มมากแล้วพี่ๆก็เต็มที่สุดๆ
ศาลายา
เสียงดังยิ่งกว่าเราอีก
ใจ เป็นเหมือนบ้านคนห่างไกลเป็นศูนย์รวมใจลูกมหิดล
แต่เราไม่แพ้นะ เราต้องสู้ เราจะแพ้ได้ไง มีอะไรอีกไหมอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนบอกมา ผมกล่าวขอบคุณแบบ ตั้งแต่พี่เฮด ตั้งแต่พี่โสด บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคน แต่ว่าสปอนเซอร์
เคยเรียนคอยภาคเพียรเมื่อไทยนา
สปอนเซอร์เรามีอะไรบ้างนะแลคตาซอย
ท่านบิดาทรงสอน
โคล่ามาร์ค เบอร์แบง โนพิตาชิโอ
ความงามแทนความงามเปรียบเลย
ขออีกรอบ ขออีกรอบ ก็ผมต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
ศาลา
ที่ทำให้ค่ายเวชระเบียนของเรามีของอร่อยอร่อยกินครับ
เป็นศูนย์รวมใจ
ขอบคุณพี่ปีสูงที่มาเบิ่งเรา แล้วก็ให้ความสุข ฮะ อ๋อ โอ้ยนี่ในนี้มีแต่เฟชชี่ ก็ว่าหน้าตึงๆเด็กๆทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่าผมซาบซึ้งแล้วก็แบบ เต็มข้อมือเลยถึงแม้จะหมดไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนแบบ ให้พลังใจเนาะให้พลังใจแล้วก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาเรียนผมเยอะมาก ผมขอบคุณค่ายสายใยรักพวกพ้องพี่น้องเวชระเบียนมากครับผม
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อขอขวัญมาจากกลุ่มสีม่วงเหมือนกันเลย ก็ขอบคุณมากๆ ตอนแรกที่รู้ว่าค่ายมี2 วันก็คืออยากจะรู้มากว่ามันทำอะไรกันวะ2 วันอะ คณะอื่นเขาวันเดียวเขาก็พอแล้วอีคณะนี้มัน เป็นอะไรวะ แล้วมันมีกันอยู่60 กว่าคนอะมันจะทำอะไรนักหนา2 วันอะ แล้วคือปกติอะวันเสาร์อาทิตย์มันก็อาจจะเป็นวันกลับบ้านของเพื่อนๆหลายคนรวมถึงหนูด้วย แต่ว่าเราก็ยังตัดสินใจที่จะมารับน้อง แล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจแบบไม่ผิดจริงๆแบบว่า ก็ขอบคุณพี่ๆมากหนูได้ยินมาว่าพี่ๆประชุมงานนี้กันตั้งแต่จบปี1จนตอนนี้อยู่ปี2แล้วก็คือทุ่มเทกับ2 วันนี้มากๆใช้เวลาเป็นเทอมเป็นปีในการเตรียมงานนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆปีสูงที่สละเวลามาบอกว่าเป็นลุงรหัสใครเป็นป้ารหัสใครมาร่วมจอยตอนเต้นตอนผูกข้อไม้ข้อมือกับพวกเราขอบคุณมากๆค่ะ
ก็สวัสดีนะคะทุกคนพาย SS 0 6725032คณะเทคโนโลยีก็ HS MR 33ค่ะ ก็จริงๆเพื่อนได้พูดไปแล้วในแบบหลายๆส่วนจริงๆว่าแบบว่าต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆที่แบบว่าสละเวลาตั้งแต่แบบปิดเทอมปีหนึ่งคือเป็นนี่ก็อยากจะ sleep หน่อยขอบ้านพักแต่ก็ขอบคุณจริงๆตั้งแต่แบบฝ่ายทุกฝ่ายที่แบบไม่ได้อยู่หน้างานทุกคนจริงๆก็แบบว่าตั้งแต่แบบหลังบ้านยันหน้าบ้านจริงๆทุกคนแบบเชื่อว่าบางทีแบบมันอาจจะอ่อมมันอาจจะแบบ สะดุดบ้างอย่ารู้เยอะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเออกันทุกคนเลยจริงๆก็อยากขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็เข้าใจได้ก็เหมือนที่เพื่อนพูดบอกว่า2 วันอะทำอะไรกันเยอะเอาแต่พอจริงๆอะวันที่2มันสนุก ยังอยากเป็นสตรอเบอรี่อยู่ว่ะ ก็นั่นแหละก็แบบว่าขอบคุณมากจริงๆสำหรับเสียสละสำหรับ2 วัน เฉยๆจริงๆก็ขอบคุณมากเข้าใจว่าทุกคนก็เสียสละเวลาที่มีของตัวเองหมดเลยเหมือนกันนี่ก็เสียสละนี่มีชุดใส่ไปแล้วมาเดี๋ยวจะมีอาจารย์แสงเทียน กลับบ้านไปซักชุดไม่ทันไม่รู้ทันไหมแต่ก็ทันแหละแต่หนูตื่นมาเรียนนะ ก็แต่วันพรุ่งนี้หนูใส่ชุดนี้แล้วกันไม่ซัก ไม่จริงหนูใส่ชุดนักศึกษามาอยู่ให้เข้าห้องไหมคะชุดนี้ ไม่จริงก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่มาจริงๆทั้งแบบว่าเพื่อนๆที่ยังอยู่ตรงนี้แบบว่าบางคนก็อาจจะแบบหลบไปแล้วมั้ง แต่ก็มีกันแค่นี้ก็ทำไมคะ ถูกต้องมาก ไม่ได้เราร้องทำไม ก็นั่นแหละก็ขอบคุณทั้งปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 บุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพในรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลแห่งนี้ทุกคนจริงๆ มีมาแล้ว 33 รุ่น จัดมาแล้ว 8 ครั้ง แต่ครั้งนี้และครั้งต่อไปคือครั้งที่ ก็นั่นแหละรวมๆก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาสละเวลาจริงๆ ก็ขอให้ถ้าเจอกันอะไรอย่างนี้ก็ ทักบ้างอะไรบ้างหรือไม่ทักก็ดีแต่ทักบ้างก็ได้ จริงๆก็แอบ spoil นิดนึงว่าอาจจะเจอกันหรือเปล่า ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ อีจิโอเกะก็มาหากันได้นะคะเผื่ออยากได้แรงๆ FHMR ทุกรุ่นมาเชียร์ ถ้าอยากติดต่อนะคะ IG พายพลพาย PLAI PALA PRAI thank you.